สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ 17 พฤษภาคมครับ 2568 ไม่รู้เป็นไร 2 วันที่ผ่านมา บอกทั้งวันผิด บอกทั้งวันที่ผิดเดือนผิด <laughs> ให้อภัยกันหน่อยแล้วกันนะแหม <laughs> มีบ้างหลุดลืม จริงๆ ใจมันคิดอะไรคิดแบบนั้นอะแต่ว่าปากมันไปอีกแบบหนึ่งอย่างเมื่อวานเห็นพี่น้องบอกว่า พี่พฤษภายังไม่สิงหาแหมรีบไปเดือนเกิดแล้ว <laughs> ขออภัยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันเมื่อคืนนี้พี่ต้าก็ให้สัมภาษณ์นะครับพี่มิเกลพี่ต้าให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมก่อนที่จะ เปิดบ้านเจอ The Magpie ก็เรียก Magpie ทูนามี่ Magpie Magpie นะครับนิวคาสเซิล นะแล้วก็ การที่จะต่อสัญญานักเตะคนสำคัญของเราอีก2คน ซึ่งอาจจะเป็นการ ทะลุค่าเหนื่อยระดับ 300,000 ปอนด์อ่ะมีใครบ้างเดี๋ยว ไล่เรียงกันละกันนะครับขอบคุณพี่น้องก่อนสำหรับทั้ง ไลน์ของ หมึกแก้วคลาสสิกปาเตหมูกระจกไร้พ่ายนะครับที่ไว้ในช่องอธิบายน้ำยำ Ohepe นะ AAUT เบ็ดอยู่ในช่องอธิบายเพิ่มเติมติดต่อทักไลน์กันมาได้นะครับ TONTCRAB ครับรายละเอียดราคาเท่าไหร่มีบอกหมดแล้วถ้าเผื่อพี่น้องท่านใดที่ระหว่างคลิปลงเนี่ยเห็นมีสินค้าที่มันขึ้นเป็นหน้าจอเล็กๆอ่ะว่ามีสินค้าผลิตภัณฑ์ ถ้าใครสะดวกก็กดเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาเลือกชมเป็นการอุดหนุนนะครับ ให้กับช่องที่หวยได้นะครับเพราะว่าทาง YouTube เขาก็เปิดโอกาสให้ทางยูทูบเบอร์ได้มีช่องทางอีกช่องทางในการที่จะดำรงอยู่ของช่องนะนอกจากยอดไลค์ของวิว ยอดดูวิวยอดดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณาเป็นการช่วยแล้วก็จะมีเรื่องของสินค้าที่เขาเปิดโอกาสให้ทางยูทูบเบอร์นะครับได้มีโอกาสนะมีรายได้ก็ต้องเรียนกันตามตรงก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาปราณีของพี่น้อง FC นะขอบคุณล่วงหน้า <laughs> นะครับ อ่ะมาเอาเมื่อกี้ก่อนบอล2คู่แหมหวังไม่ได้เลยแต่ว่าละครับทั้ง แต่จะว่าเขาปล่อยจอยก็ไม่ปล่อยจอยนะทั้งในลายของสเปอร์แล้วก็ในลายของ แมนยูนะครับก็บุกไปแพ้ทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลวิลล่าก็ชนะสเปอร์ไป 2-0 แล้วก็ตัวเชลซีก็เปิดบ้านชนะแมนยูไป1-0นะก็เลยทำให้ มีแต้มขยับขึ้นมามีลุ้นแม้กระทั่งในแมตช์สุดท้ายเลยนะครับของทั้ง2ทีมนะก็ ถามว่า เอาตัวหลักลงไหมสำหรับแมนยูเนี่ย แมนยูก็เกือบจะ ใช้คำว่าอะไรนะก็ น่าจะตัวจริงเกือบหมดอะนะเดนเดเลฟลุกชอดูกูบรูโน่แฟร์นันคาสติมิโล แม็กควาย นะดาโลเมาส์ฮอยลุนอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาก็ลงมาเล่นเต็มที่แหละใครจะบอกว่าปล่อยจอยแล้วผมว่าคงไม่จอยคงไม่ปล่อยหรอกนะก็ สู้ไม่ได้จริงๆ ก็แพ้เชลซีไป 1-0 แล้วก็สเปอร์ก็แพ้แอสตันวิลล่าไป ทีนี้ล่ะมันทำให้ ทั้ง 2 ทีมขยับขึ้นมานะครับ แต่แข่งไปแล้ว 37 นะเขาจะเหลือแมตช์สุดท้ายอีกแมตช์หนึ่ง ตอนนี้เชลซีมี 66 นะครับแอสตันวิลล่ามี 66 เช่นเดียวกัน นะในขณะที่อันดับ 2 เรา Arsenal มี 68 เดี๋ยวจะแข่งวันพรุ่งนี้ จะแข่งนัดที่ 37 นะครับ เจอกับนิวคาสเซิลอันดับ 2 อันดับ 3 นี่ตัดกันเลยนะ2กับ 3 ตัดกันเลยนิวคาสเซิลมี 66 นะครับเชลซี 66 แอสตันวิลล่า 66 แมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 5 มีอยู่ 65 แต่ยังมีแมตช์เหลืออยู่ 2 แมตช์เช่นเดียวกันนะครับ การที่ทางตัวนอตติงแฮมฟอเรสต์เองก็ยังคงมีความหวังนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มี 62 เขายังเหลือเกมในมืออีก 2 แมตช์ ถ้าขยับได้ก็มีสิทธิ์ 68 ทีนี้ก็ต้องรอดูกันและเดี๋ยวนอตติงแฮมฟอเรสต์จะไปเจอกับเชลซีที่ผมบอกว่านี่แหละ จะทำให้เชลซีหยุดไหมหรือว่ายังไงแต่ต้องดูนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนว่าเขาจะเก็บนัดที่ 37 ได้ไหมนะครับดังนั้นก็ยังคงตามรักตามลุ้นอยู่ส่วนของเราเองนะครับมี 68 แต้ม ถ้าเราสามารถเก็บแต้มจากนิวคาสเซิลได้ในการที่เราจะเปิดบ้านเนี่ยจะขยับขึ้นไปเป็น 69 นั่นเท่ากับ จะเป็นแทบจะการันตีเลยแม้ว่าลูกผลต่างแม้ว่าคะแนนบางทีอาจจะเท่ากันในกรณีที่แข่งครบแต่ว่าลูกได้เสียของเราค่อนข้างดีนะลูกได้เสียของเราบวก 33 ครับตัว เชลซีแอสตันวิลล่าเนี่ย20 กับบวก 9 เท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็ยังคงมีลุ้นและเราแมตช์สุดท้ายเราไปเจอกับเซาท์แฮมป์ตันด้วยแต่ว่าแมตช์พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์สำคัญถ้าชนะได้ก็จะเป็นการการันตี เป็นการการันตีที่2เลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวมาไล่เรียงกันอีกทีหนึ่งนะอ่ะเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมาเข้าถึงบทสัมภาษณ์เอาข่าวก่อน ข่าวจาก ตัวของดีนโจนครับผู้สื่อข่าวจาก Give Me Sport นะรายงานมาว่า ตัวบุกโยซาก้ากับวิลเลียมซาลิบากำลังจะได้รับการต่อสัญญาอย่างนี้ ตอนนี้บุกโยซาก้าเนี่ย โอเคแมตช์ฤดูกาลนี้อาจจะหายไปหน่อยฤดูกาลนี้บุกโยซาก้าลงสนามเนี่ย อาจจะน้อยไปนิดนึง เอาแค่ในพรีเมียร์ลีกก่อนพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วพี่แกลงไป38ครั้งลงไป38แมตช์ เอาเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะอันอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ฤดูกาลนี้ลงไปแค่23เนื่องจากอาการบาดเจ็บ นะแล้วก็สตาร์ตตัวจริง19ถือว่าฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่เล่นให้กับพรีเมียร์ลีก น้อยมากเล่นไป1,600กว่านาทีนะครับในขณะที่เมื่อปีแล้วเล่นไปเกือบ 3,000 นาที นะแต่ว่าร่างกายตอนนี้เหมือนกับว่ากลับมาแล้วเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ Arsenal จะกลายเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงสุด ตอนนี้ค่าเหนื่อยสูงสุดอยู่ที่ไคลฮาแวร์ตซ์อยู่ที่ 280,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ บูกาโยซาก้าตอนนี้รับอยู่ 195,000 และเพื่อเป็นการมัดใจ มัดกาย นะ สโมสรก็ต้องทุ่ม มันมีตัวอย่างกับสโมสรบ้านใกล้เรือนเคียงกัน แม้ว่าคุณจะเป็นเด็กเฮลเอ็นเหมือนกันนะบูกาโยซาก้าก็เป็นเฮลเอ็นเหมือนกัน แต่อ้อนแต่ออกมาเลยนะครับ เหมือนกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งก็เป็นเฮลเอ็นมาเหมือนกัน นะ แต่พอถึงจุดปุ๊บเนี่ย โอ้โห ด้วยความที่เหมือนกับทำร้ายจิตใจหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมไม่รู้ ผมไม่ได้อยู่ทีมนั้น แต่ว่ารู้สึกว่าแฟนบอลอาฆาตมาตร้ายเทรนต์เหลือเกิน ด้วยการที่ทำไมมึงไม่ต่อสัญญา <laughs> ทำไมมึงไม่ต่อสัญญาก่อน แล้วก็ค่อยย้ายไปบรรดากูรูต่างๆ ก็วิจารณ์กันแบบนั้นนะโอ้โหเทรนต์ควรจะต้องต่อสัญญาก่อน ต้องนี่ต้องนั่นก่อนเพื่อให้สโมสรได้รับตังค์ ถ้าต่อสัญญาก่อนเรอัลมาดริดจะเข้าไปซื้อไหม อ่ะถามตรงๆ ถ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนต่อสัญญาปั้ง ค่าตัวแม่งจะพุ่งไปเท่าไหร่ คิดในแง่กับการของงานการทำธุรกิจ เหมือนกัน แล้วเทรนต์เองก็อยากจะท้าทายความสำเร็จใหม่ๆนะครับเพราะนั้นก็มันก็เป็น win-win แหละไม่ต้องไปอาฆาตมาตร้ายหรอกเหมือนกับบุกโยซาก้าเหมือนกัน เราเองตอนนี้ก็เห็นอยู่ว่าน้องมันก็เก่ง คนอื่นก็เห็นว่าเก่ง แล้วมันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมบีมันเก่งขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับ ค่าเหนื่อยรับอยู่ 195,000 ปอนด์ถามว่าเยอะไหมในระดับอายุเท่านี้ถือว่าเยอะ แต่ถ้าเผื่อด้วยฝีตีน ด้วยอายุขนาดนี้รับค่าเหนื่อย 195,000 ปอนด์โอเคไหมโอเค แต่ถ้าดูฝีตีนที่มันเก่งเกินอายุ และทีมอื่นๆจับตาจ้องเป็นมันและพร้อมทุ่ม ถ้าปล่อยให้หมดสัญญาเมื่อไหร่ เราจะเครียดเราจะเหนื่อย และตัวน้องมันจะเสียสมาธิด้วยเพราะนั้นสิ่งที่ Arsenal ทำได้ในช่วงนี้ก็คือ มัดใจมัดกาย มัดใจมัดกายก็คืออะไร ไอ้น้องอยู่กับเฮียต่อ ไอ้น้องอยู่กับทีมต่อนะ เอาค่าเหนื่อยปึ้งไปเลย มีโอกาสที่จะรับทะลุ 300,000 ปอนด์นะครับ ซึ่งถามว่าผมเห็นไหมเห็นด้วยไหมเห็นด้วย เพราะธุรกิจชั่วโมงนี้มันไม่เข้าใครออกใครอ่ะ ถ้าเราจะรักษาทรัพยากรคุณภาพอันดับหนึ่งของเราไว้อ่ะ มันก็ควรจะทุ่ม ใช่ไหมบางทีเราอาจจะต้องไปทุ่มซื้อตั้งแต่คนนู้นคนนี้ แต่ว่าของเราที่มีอยู่เราเกิดไม่สนใจขึ้นมาแล้วเขาไปอ่ะจะมานั่งเสียดายภายหลังนะครับได้ที่เห็นด้วยนะขณะที่อีกคนนึงก็มีแนวโน้มที่จะรับค่าเหนื่อยใกล้เคียงกันก็คือวิลเลียมซาลิบา ตอนนี้มีข่าวนะครับว่าผมว่าน่าจะได้ไปแล้วนะตัวของเรอัลมาดริดได้ตัวของไอของบอลหมัดนายดีนเฮาเซนใช่ไหมน่าจะได้แล้วน่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวดูเพราะนั้นถ้าเผื่อเขาได้ดีนเฮาเซนแล้วโอกาสที่จะเขาไม่สนใจในวิลเลียมซาลิบาก็มีแล้ววิลเลียมซาลิบาก็สัมภาษณ์แล้วบอกว่า I'm stay here <laughs> I want stay here กูไม่ไปไหน ผมไม่ไปไหนครับพี่นะครับผมขออยู่ที่นี่แหละนะก็เลยทำให้ มีกระแสว่าวิลเลียมซาลิบาอีกคนหนึ่งกำลังจะได้รับต่อสัญญาใหม่วิลเลียมซาลิบานะครับเมื่อปีที่แล้วเล่นทั้งปีนะที่ผมเคยเอาสถิติมาให้ เล่นทั้งปีเฉพาะพรีเมียร์ลีกก่อนนะอย่าเพิ่งไปรวมอันอื่นนะเอาเฉพาะพรีเมียร์ลีกก่อน เล่นอาร์เซนอล ครบ38นัดสตาร์ทเป็นตัวจริง38นัดเลย เล่นเต็มเต็มไม่มีเปลี่ยนออกแม้สักวินาทีเดียวเล่นเต็มเต็ม 3,420 นาทีนี่คือวิลเลียมซาลิบาเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่ปีก่อน เจ็บจะมาพอปีที่แล้วกลับมาแข็งแกร่งทั้งฤดูกาล เล่น38นัดเฉพาะพรีเมียร์ลีกนะเล่นครบเลยแล้วไม่ถูกเปลี่ยนต่อออกทั้งวินาที มาจนถึงปีนี้ครับปีนี้วิลเลียมซาลิบาเล่นให้กับ Arsenal ในพรีเมียร์ลีกนะสตาร์ตตัวจริงไปแล้ว34นัด34นัดนะแล้วก็ เล่นไปเกือบ 3,000 นาทีเพราะนั้นยังเหลืออีก2นัดก็จะเป็นประมาณ36นัดแน่ๆนะครับหายไป2นัดช่วงนั้นหายไปตรงไหนว่าจำไม่ได้ละ <laughs> นะเพราะนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยู่ในรุ่นหนุ่มและกำลังขึ้นมาและ ได้รับการจับตามองจากบรรดาบิ๊กทีมหลายๆที่เขาก็เห็นว่าไอ้นี่แม่งเก่งเว้ยไอ้นี่แม่งใช้ได้เลยเว้ยนะครับเพราะนั้นก็มีโอกาสใกล้เคียงกันนะที่2คนนะครับจะได้รับ ค่าเหนื่อยอยู่ในระดับใกล้เคียงกันน่าจะ 300,000 บวกๆถามว่าดีไหมเห็นด้วย จัดไปเลย ไม่ต้องมาพะวงไงใช่ป่ะแล้วเชื่อไหมยิ่งเล่นเดี๋ยวยิ่งเก่ง อายุขนาดนี้เก่งแล้วมันเก่งได้อีกอ่ะนะเพราะนั้นก็ เป็นข่าวดีที่เราควรจะต่อนะครับว่าเดี๋ยวคงตามลุ้นกันอีกทีละกันหลายคนมีประเด็น เขาบอกพี่ทำไมใน ชุดที่นักเตะเรา ออกมาปล่อยเสื้อผ้าชุดใหม่มีหลายคนที่ไม่อยู่ที่มีหลายคนที่ไม่ได้มาถ่ายแบบ ตั้งจะเป็นประเด็น โอเคคนที่จะหมดสัญญาน่ะ คนที่จะย้ายไปแน่ๆเขาไม่มาถ่ายให้เราหรอกแน่นอน ใช่ไหมไอ้คนที่จะย้ายไปอ่ะอย่างกินแลนเทนี่อะไรเนี่ยเขาก็ไม่ถ่ายหรอกถูกป่ะแต่ก็มีหลายคนพี่บึกโทมัสปาตงโตเตไม่ถ่าย อันนี้ต้องบอกก่อนนะการถ่ายภาพชุดทีม ในบ้านชุดเย้าใหม่เนี่ยที่เพิ่งลงไปเมื่อวันก่อนเนี่ย เขาถ่ายมาหลายอาทิตย์แล้วเขาไม่ได้เพิ่งมาถ่ายนะฮะ เขาไม่ได้มาถ่ายเมื่อวานแล้วลงวันนี้เลยไม่ใช่นะฮะเขาทำเป็นคอลเลกชันเขาทำถ่ายมาก่อน media ก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว เขาถึงเพิ่งมาปล่อยเพื่ออะไรเพื่อที่จะดึงเรทในการที่เดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราจะเตะนัดสุดท้ายในบ้านและเราจะใช้เสื้อทีมนี้แหละเปิดตัวเลยเหมือนที่ทำทุกปี แต่คนบอกทำไมไม่เห็น พี่บึกเลย เขาถ่ายไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วนะ ผมก็บอกไม่สงสัยไม่มีชื่อเรื่องอะไรอาจจะไม่ต่อหรือเปล่าไม่ต่อสัญญาเปล่า <laughs> เจอเผื่อผมว่าพี่หมึกต่อนะแล้วก็ภาพชุดนี้เขาถ่ายไว้ล่วงหน้าพวกเราจะไปติดไงเฮ้ยลงวันนี้แสดงว่าเพิ่งถ่ายเมื่อวานบ้า <laughs> โอ้กว่าจะตัดต่อกว่าจะปรับนู่นปรับนี่นะครับเขาลงมาเมื่อ2วันก่อนเพื่อที่จะเตรียมโปรโมท ในวันอาทิตย์นี้ นะส่วนเมื่อวันก่อนเนี่ยเปิดให้ เข้าซ้อมให้แฟนบอลที่แบบเป็นตั๋วปีได้มา Exclusive แบบใกล้ชิดเนื้อแนบเนื้อเหงื่อแนบเหงื่ออันนั้นเป็นการขอบคุณแฟนบอลระดับที่เป็นระดับแฟนพันธุ์แท้ที่มาอุดหนุนกันเป็นตั๋วปีอ่ะ คุณคิดว่าตั๋วปีเนี่ยมันสำคัญไหมสำคัญนะครับเป็นเงินที่แบบมีมูลค่านะ จ่ายเงินมาก่อนตั๋วปีอ่ะมาดูไม่ดูหรือก็ไม่รู้ นะครับเพราะนั้นก็ เข้าใจตามนี้เดี๋ยวก็ตามลุ้นกันแล้วว่าจะต่อไม่ต่อซึ่งผมมั่นใจว่าพี่หมึกโทมัสปาเต้ต่อนะอ่ะมาถึงบทสัมภาษณ์เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับว่า อีกเรื่องหนึ่งก่อนวิลเลียมซาลิบาเดี๋ยววันอาทิตย์นี้นะครับวิลเลียมซาลิบาจะลงเล่นเป็นนัดที่100ให้กับ Arsenal ลงเล่นให้นัดที่100ให้กับ Arsenal นะและ99นัดที่ผ่านมาที่ลงเล่นให้กับ Arsenal ชนะไป67นัด ชนะไป67นัดถ้าวันอาทิตย์พรุ่งนี้ชนะ จะเป็นนัดที่68ก็จะทำสถิติเทียบเท่าเสมอกับโซแคมเบลที่ทำไว้เมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะนะผมจดไว้ตรงไหนวะทำไม่ได้จดเอาไว้อยู่ นะก็จะเป็นการทำสถิติเทียบเท่านะครับของ รุ่นพี่ที่ทำไว้เพราะนั้นก็ เผลอแป๊บเดียววิลเลียมซิลบาก็จะเล่น100แล้วนะในขณะที่เดคลานไลท์ก็เพิ่งเล่น100ไปเห็นไหมเล่นนัดที่100ไปนะครับก็เห็นว่าพวกเราก็ลงเล่นกันหนักๆพอสมควรนะครับอ่ะมาถึง พี่ต้าละกันนะครับพี่ต้าละกันที่จะ สัมภาษณ์ในเรื่องของความเป็นพิเศษในการปิดฤดูกาล ในวันอาทิตย์นี้นะครับวันอาทิตย์นี้เราแข่ง 4 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะนั้นก็เป็นนัดสุดท้าย ที่จะได้เล่นในบ้านแต่ไม่ใช่นัดสุดท้ายสุดนะเป็นนัดที่37ที่ได้เล่นในบ้าน ความพิเศษเวลาการเล่นในบ้านเนี่ยมันก็จะต้องแบบโชว์ฟอร์มให้ดีแฟนบอลเข้ามาเต็มผมคิดว่าไม่ว่าจะตัวมงตัวปี้อะไรคงจะเข้ามาเต็มแหละเพื่อที่อะไร ช่วงสุดท้ายหลังจากจบนกหวีดการแข่งขันมันจะเป็นธรรมเนียมประเพณีซึ่งเป็นการขอบคุณแฟนบอลนักเตะต่างๆจะพาลูกพาเมียพาแฟนพากิ๊ก ต่างๆลงมาเดินรอบสนามให้แฟนบอลได้เห็นได้ขอบคุณเป็นการขอบคุณแฟนบอลให้ถ่ายรูปด้วยกันนะครับเป็นการขอบคุณที่ว่าพวกคุณก็ช่วยกันมาตลอดทั้ง1ปี1ฤดูกาลเต็มๆอ่ะ นะเป็นการขอบคุณแฟนบอลเพราะฉะนั้นแมตช์สุดท้ายในบ้านมันเหมือนกับมีงานเลี้ยงเล็กๆซึ่งผมว่าปีนี้ไม่ได้เล็กหรอกนะก็น่าจะทำให้งานไม่น่ากร่อย <laughs> ไม่น่ากร่อยพี่ตาบอกว่าจะใช้โอกาสนี้นะครับในโอกาสพิเศษที่ Arsenal จะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลและจะเป็นการชิงอันดับ2ไปในตัว นะครับชิงอันดับ2อย่างเป็นทางการถ้าเผื่อเราชนะหรือเสมอได้เราจะเป็นอันดับ2แน่ๆนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่า โอกาสที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยมันเป็นการชี้ชะตากันในเรื่องแชมเปี้ยนลีกคุณรู้สึกไงเขาบอกว่า ต้องยอมรับก่อนว่าทีมแม็กพายเป็นทีมที่ดีเขาใช้คำว่าแม็กพายนะครับทีมของเอเดนฮาว เป็นทีมที่ดีนะ มันเป็นไปได้หมดแหละตั้งแต่ไล่ไปจนถึงแอสตันวิลล่าว่าทุกทีมมีสิทธิ์ที่จะได้ไปเล่นโควต้าแชมเปี้ยนลีกอันนี้พี่ต้าสัมภาษณ์ก่อนที่เกมเมื่อคืนนะ ก่อนที่ถึงเมื่อคืนนั้นเขาก็เดาถูกแล้วหลายคนก็บอกเลยบอกว่าใส่แอนออยผมแอนออยผมบอกเลยใส่ไอ้3แต้มให้2ทีมได้เลยพี่ไอ้กุ๊กกับผีแม่งไม่เอาแล้ว <laughs> แต่เราเห็นว่าเขาเอาอยู่นะเขาเอาอยู่นะครับเขาบอกเป็นความยอดเยี่ยมมากนะครับเพราะฉะนั้นก็มันเป็นเกมสุดท้ายในบ้านของเรา ความพิเศษสุดเราต้องเล่นให้เต็มที่นะครับถามว่าโอกาสที่จะชนะมีไหมเขาบอกว่าในทุกๆทีมที่ไล่ไปจนถึงอันดับ5อันดับ6เนี่ยทุกทีมมีโอกาสที่จะได้ไปแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าแน่ๆนะครับเอ็ดดี้ฮาวมีทีมที่ดีเป็นคนที่ดีมีทีมที่ดีนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถอยู่อันดับ3ได้ถึง ตอนนี้แต่ว่าด้วยบรรยากาศพิเศษด้วยการที่เราต้องการจะทำผลงานในบ้านนัดสุดท้ายให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลเราจำเป็นต้องทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนแฟนบอลนะไม่ได้บอกว่ากูชนะแน่นอนไม่แต่จะทำให้ดีที่สุดเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามา ในวาระพิเศษนี้นะครับเขาบอกว่าบรรยากาศในสนามยอดเยี่ยมมากคุณคิดดูสิ ในเกมในบ้านนะทุกคนเข้ามาให้กำลังใจเราหมดมันเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่ว่าเราจะไปไหนพวกเขาเหล่านี้ก็จะติดตามเราไปตลอด มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ครับเราจะต้องทำผลงานให้ดีเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนบอล ห้ามหลุดโควต้าแชมเปี้ยนลีกพูดง่ายๆตรงๆนะครับตอนนี้ ซึ่งผมคิดว่าเราไม่หลุด ผมมั่นใจแล้วเราไม่หลุด แน่ๆนะ เราต้องการมันมากกว่าใครครับเราเดินทางมาได้ไกลแล้วนะครับและยิ่งเรามีผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนบอลความรักที่มีต่อทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสปอนเซอร์ต่างๆทุกคนรู้สึกผูกพันกับเราทุกคนต้องการที่จะมาร่วมมือพัฒนากับเราผมคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นและมันน่าจะเป็นสิ่งที่ดี win-win ที่สุดถ้าเราจะ ปิดท้ายในบ้าน ให้สวยงามนะครับพี่ตาก็ว่าแบบนี้นะปีหนึ่งก็บอกมันแป๊บเดียวนะใครจะไปนึกว่าเราจะมาเล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายในปีนี้ละเพราะนั้นก็ ขอให้เราทำผลงานให้ดีละกันนะครับ พูดถึงนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บก็คือคลายฮาแวต พี่ตาบอกว่าเดี๋ยววันนี้สัมภาษณ์เมื่อวานใช่ไหมเดี๋ยววันนี้วันเสาร์จะขอดูอีกวันหนึ่งขออนุญาต เดี๋ยวเวลาผมจะ test ไมค์ตัวนี้ แล้วก็พูดใส่พวกเราไม่รู้เสียงจะดีไหมเดี๋ยวไว้ test ก่อน นะครับ พูดถึงคลายฮาแวร์ตที่เมื่อวันก่อนได้ลงสนามเต็ม session ละ ก็บอกเดี๋ยววันนี้จะประเมินอีกทีทั้งคลายฮาแวร์ตทั้งตัวของยูเลนทิมเบอร์รวมของพี่ข้าวเด็กแคนไลส์นะครับรวมของกลายเบนมาติเนลลี่รวมถึงเรนโดทอสซา5คนนี้เดี๋ยวจะประเมิน อีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์นี้ว่าวันอาทิตย์จะสามารถลงได้ไหมกองหน้าเยอรมันครับเขาบอกเลยบอกว่ากลับมาซ้อมได้แล้วนะถือว่าเซอร์ไพรส์ เพราะว่า เขาเห็น ความมุ่งมั่นตั้งใจของคลายฮาแวร์ตหลายคนบอกเลยบอกว่าปิดเทอมไปแล้วเรามีโอกาสที่ได้คลายฮาแวร์ตก็คือนู่นเลย เปิดฤดูกาลใหม่เลยแต่ว่าอันนี้เป็นข่าวดีที่เขากลับมาก่อน นะครับมันเป็นสิ่งที่พวกเราค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นความตั้งใจของตัวคลายเองที่อยากจะกลับมาช่วยต้องการที่สลัดอาการบาดเจ็บเพราะว่าตัวคลายฮาแวร์ตต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับ ที่ hamstring นะแล้วก็ ต้องฝึกซ้อมโอ้โหฝึกซ้อมแล้วเรียกความฟิตในร่างกายจนกลับมาได้เนี่ยมันเป็นการกลับมาเร็วกว่าที่คาดนะซึ่งตอนแรก แม่คิดว่าไม่น่าจะได้กลับมาแล้วครับแล้วก็ แต่เขาจะต้องพูดคุยกับทีมแพทย์ อีกครั้งหนึ่งประเมินกับทีมแพทย์และประเมินกับตัวของใครอีกครั้งหนึ่ง ว่าไหวไหม สองแมตช์สุดท้ายเนี่ยไหวไหมต้องประเมินนะครับต้องประเมินนะไม่งั้นเดี๋ยว อยากจะเล่นต่อหน้าแฟนบอลแต่ร่างกายไม่ร้อยเลยปืดปัดอะไรขึ้นมามันไม่คุ้มนะครับเพราะฉะนั้นต้องประเมินกันอย่างเต็มที่นะ ผมมั่นใจว่าเขาอยากเล่นกับแม็กพายแน่นอนนะเขาใช้คำว่าแม็กพายนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอตัดสินใจในวันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะครับก็ต้องคุยกับทีมแพทย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเผื่อทีมแพทย์อนุมัติเราก็จะทำตามที่ทีมแพทย์บอกเพราะนั้นพี่ต้าไม่ได้ตัดสินใจเองนะครับเราต้องคุยกับทีมหมอ คุณหมออักบอลถ้าอักบอลบอกผ่านผ่านผ่านก็คือผ่านลงเล่นแต่ถ้าเบื่อบอกเฮ้ยยังไม่ชัวร์ก็ต้องทำตามที่หมอพูดเราจะทำตามนักเตะไม่ได้หรอกใช่ป่ะนักเตะอยากลงเล่นน่ะ คันไม้คันมือหายไปตั้งนานก็อยากลงเล่นอยู่แล้วยิ่งเป็นแบบสุดท้ายในบ้านด้วยแต่ว่ามันก็ต้องรู้วิธีครับพี่ต้าบอกว่าคายฮาแวร์ตมีความสำคัญกับเรามากนะแล้วก็ที่ผ่านมาเราคิดว่าเขาเป็นคนสำคัญแล้วก็การที่ขาดเขามันก็เหมือนกับเราขาดอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับก็โอเคนะอ่ะก็จะมีอีก 2-3 คนก็คือในรายของยูเลียนทิมเบอร์ที่พยายามที่เรียกความฟิตตัวเองกลับมานะครับรวมถึง พวกเขาได้พยายามทำในส่วนที่ต้องทำแล้วในส่วนของ session ในการซ้อมทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับวันนี้แหละว่าทีมแพทย์จะทำการประเมิน ว่าผ่านไม่ผ่านเขาเรียกว่าเช็คฟิตครั้งสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นก็ตามดูกันอีกทีนึงละกันสำหรับในการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะอ่ะก็คิดว่าคงจบเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันนะครับส่วนคืนนี้ครับเรามีฟุตบอลอีกหนึ่งคู่นะซึ่งเหมือนเป็นคู่ FA ครับเป็นฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุด นะแล้วก็ เตะกันมาเนี่ย ครั้งนี้เป็นครั้งที่145 เรามีแชมป์มาแล้ว144ทีม144แชมป์ แต่ว่ามันมีไม่กี่ทีมที่ได้นะเดี๋ยวผมค่อยไปไล่เรียงแล้วกันและทีมที่ได้แชมป์มากที่สุดคือ Arsenal ยังขิงได้อยู่เว้ย Arsenal เป็นแชมป์มากที่สุดครับใน FA ครับนะ14นะในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้จะชิงกับคริสตัลพาเลซ นะครับคริสตัลพาเลซไม่เคยเป็นแชมป์ FA ครับเลยนะครับลูกทีมของนูโน่เอสโตโชเนี่ยนะไม่เคยเป็นแชมป์ FA ครับเลยเต็มที่คือได้ชิง2ครั้ง ปี 1090 กว่าๆกับปี 2000 กว่าๆชิง2ครั้งแล้วก็อกหักเป็นพระรองทั้ง2ครั้งเพราะนั้นการรอคอยของคริสตัลพาเลซก็ค่อนข้างยาวนาน ยาวนานนะครับในการที่อยากจะคว้าแชมป์อะไรสักแชมป์หนึ่งไอ้พวกแชมป์ แชมเปี้ยนชิพอะไรพวกเนี้ย เขาจะนับเป็น trophy ไหมวะ มันไม่นับอ่ะเนาะส่วนใหญ่ก็ต้องนับเป็นลีกใหญ่ๆเป็น major ใหญ่ๆโอเคนะเพราะนั้นก็ ใครที่ชอบท่านรองนะส่วนซิตี้วันนี้กำลังลุ้นแชมป์ที่8นะแชมป์ที่8 FA ครับครั้งที่8ของเขาเห็นไหมซิตี้เพิ่งมาได้ลืมตาปากช่วงหลังนี่เอง นะช่วงหลังนี่เองไม่ใช่แบบเก่งกาจมาจากไหนนะซิตี้อ่ะบอกก่อน เขาเพิ่งขึ้นมาหลังจากที่มีทุนแขกเข้ามาแหละ ใครบอกยุคทักษิณไม่จริงหรอกไอ้ทุนแขกเข้ามา ทักษิณนั่นมัน เฉยๆทุนแขกเข้ามาอ่ะที่มันเข้ามาเทงอ่ะแขกเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงเลยตอนนั้นนะครับเพราะนั้นก็ เดี๋ยวตามลุ้นกันนะ คริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ ใครรักใครชอบใครก็ดูกันละกันนะปีนี้ครับเป็นทีมที่มีทีมที่แบบ ทะลุแล้วก็แบบรอคอยยาวๆมานานนะอย่างนิวคาสเซิลเนี่ยได้แชมป์คาราบาวครับในรอบ70 ปี นะ70 ปีคาราบาวครับนะครับโบโลญาที่เมื่อวันก่อนได้แชมป์โคปาอิตาเลีย ทีมเก่าของคาราฟูรี่ ก็มีไอ้ทีมเป็ดมาเยาะเย้ยเห็นไหมเล่า คาราย้ายมาปุ๊บทีมเก่าแม่งเป็นแชมป์เลยแม่งตะกะแม่งแบบ นักเตะโบโลญาเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยย้ายออกจากทีมไปประมาณ10 กว่าคนนะครับมีย้ายไปแมนยูด้วยสัก4ใช่ไหม ย้าย สัญญาณหาย ตอนนี้เรามาต่อใหม่นะก็โบโลญาก็เป็นอีกทีมหนึ่ง โบโลญาเป็นอีกทีมหนึ่งครับที่ รอคอยความสำเร็จเลยตึงเลยเมื่อกี้สัญญาณหายไปเลยต้องมานั่งเดี๋ยวมาตั้งตัดต่อใหม่ไม่เป็นไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้ก็ตามลุ้นคริสตัลพาเลซกันละกันนะว่าจะยังไงนะครับก็คงประมาณนี้ส่วนของเราก็วันพรุ่งนี้ค่อยลุ้นกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้น้องให้เจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามทางจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ